สวัสดีครับ ผมนายณัฐกร จิระธนัยนันท์ ม.6/1 เลขที่6ครับ วันนี้ผมจะมาสอนโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์สถิติที่ออกสอบบ่อยมากครับ หลายคนพลาดเพราะว่าจำสูตรผิด วันนี้เราจะมาดูวิธีทำที่ถูกต้องกันนะครับ โจทย์นี้นะครับเขาให้จำนวนคนมา 63 คน แล้วก็บอกจำนวนครั้งที่มาคลินิกเป็นช่วงๆนะครับแปลว่าข้อมูลแบบนี้จัดเป็นข้อมูลแบบจัดเป็นอันตรภาคชั้นครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะหาคือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลแบบจัดชั้นครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับคือ ค่าเฉลี่ย เท่ากับ ผลรวมของ f คูณ x หารด้วยผลรวมของ f ครับ โดยที่ f คือจำนวนคนและ x คือจุดกึ่งกลางของช่วงครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ห้ามใช้ค่าปลายช่วงเด็ดขาดครับ เพราะว่าจะทำให้คำตอบของเราผิด ต่อไปนะครับ เราจะหาจุดกึ่งกลางของแต่ละช่วงครับ หรือก็คือ x นั่นเอง เราจะใช้ค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุดนะครับ บวกกัน แล้วก็หารด้วย 2 ครับ ซึ่งตรงนี้คิดมาให้เราข้อหนึ่งนะครับ คือ 3 ต่อไป 10 บวก 6 หาร 2 ครับ เราจะได้เป็น 8 ต่อไป 15 บวก 11 หาร 2 ครับ เราจะได้เป็น 13 20 บวก 16 หาร 2 ครับ เราจะได้เป็น 18 25 บวก 21 หาร 2 ครับ เราจะได้เป็น 23 ครับ ซึ่งจะได้ค่ากึ่งกลางหรือว่า x ออกมาแล้วนะครับ ต่อไป เราจะนำจุดกึ่งกลางไปคูณกับจำนวนคนในแต่ละช่วงครับ นั่นก็คือนำ 3 ตรงนี้มาคูณกับ 40 นะครับ จะได้เป็น 120 ครับ 15 คูณ 8 เท่ากับ 120 ครับ 5 คูณ 13 เท่ากับ 65 ครับ 2 คูณ 18 เท่ากับ 36 ครับ ต่อไป 1 คูณ 23 ครับ เท่ากับ 23 ครับ อันนี้เราจะได้เป็น f คูณ x มาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะนำ 120 มาบวกกับ 120 บวก 65 บวก 36 บวก 23 ครับ จะได้เป็นผลรวมของ f คูณ x ครับ ส่วนด้วยจำนวนคนทั้งหมดนะครับจำนวนคนเขาบอกมาให้แล้วนะครับ ว่ามี 63 คนเราก็ใส่ไปเลย 120 บวก 120 บวก 65 บวก 36 บวก 23 จะได้เป็น 364 ครับ แล้วก็หารด้วย 63 เราจะได้คำตอบออกมาเป็นประมาณ 5.77 ครับ ดังนั้น เราจะมีเทคนิคที่เด็ก69ควรจำไว้นะครับ คือ ให้เอาค่าปลายของ เราจะไม่เอาค่าปลายของช่วงตรงนี้นะครับ มาหาค่าเฉลี่ยตรงๆเลย เพราะว่ามันจะผิด เราจะต้องใช้จุดกึ่งกลาง ก็คือหาด้วยวิธีที่แปลว่า เอาค่าสูงสุดมาบวกกับค่าต่ำสุด แล้วก็หารด้วย2ครับ เราจะได้เป็นจุดค่ากึ่งกลางออกมา ต่อไปนะครับ เราจะไม่หารด้วยจำนวนของช่วงนะครับ ตรงนี้เราจะต้องหารด้วยจำนวนของคนทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้คำตอบของเราผิดครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับโจทย์ข้อนี้ครับ ขอบคุณครับ